สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณแม่มาอีกแล้วนะคะ วันนี้ เป็นเมนูมื้อเที่ยงนะคะ เมนูยอดนิยมค่ะ ปกติจะสั่งตามร้านอาหารตามสั่งเนาะเมนูนี้ <laughs> แต่วันนี้คุณแม่ทำเองนะคะ วันนี้จะมาทำเมนู กะเพราหมูสับบวกกับหมูยอค่ะ นี่ค่ะมาดูเลยค่ะว่าใส่อะไรบ้างนะคะ อ่ะดูนี่ก่อนละกันเนาะอันนี้หมูสับนะคะ แล้วก็หมูยอนะคะ นี่ค่ะไม่รู้เห็นไหมอ่ะ เราทำเองบวกๆเลยค่ะ <laughs> เอานี้ค่ะ กระเทียมนะคะ แล้วก็พริกนะคะ คุณแม่ใช้2พริกนะคะ นี่ค่ะ ใช้พริกแห้งแล้วก็พริกสดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพริกใหญ่นะคะ แบบว่าเวลาผัดแล้วเราใส่ลงไปสีสันน่ารับประทานค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้นะคะ ผัดกะเพราต้องมีใบกะเพรานะคะ มีใบกะเพรา อันสูตรพิเศษของคุณแม่ก็จะเป็นคุณแม่จะใส่พริกไทยเม็ดด้วยนะคะ แล้วก็จะใส่ กะปิด้วยนะคะ อันนี้สูตรของคุณแม่ทำอินคีนะคะท่านแนะนำมานะคะ แล้วก็ ปรุงรสให้กลมกล่อม <laughs> คุณแม่ก็จะตัดน้ำตาลนิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้ซอสหอยนางรมนะคะ ซอสหอยนางรม น้ำปลาค่ะ อันนี้จะเป็นซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ แล้วก็เพิ่มสีสันน่ารับประทานคุณแม่ก็จะใส่อันนี้ลงไปค่ะ ซีอิ๊วหวานนะคะ ขั้นตอนการผัดน้ำมันพืชค่ะ อันนี้ละเอียดแล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ คราวนี้มาถึงขั้นตอนการ ตำเลยนะคะ ขั้นแรกเราจะใส่ พริกแห้งลงไปโขลกก่อนนะคะ เพราะว่าพริกแห้งนี่เป็นอะไรที่ว่าคือตำละเอียดช้า เพราะฉะนั้นเราจะเลือกที่ตำยากก่อนนะคะ อันนี้โขลกก่อนนะคะ ตำแบบว่าไม่ต้องละเอียดมากเนาะ ถ้าใครไม่ทานเผ็ดมากก็ใช้เป็น พริกสดอย่างเดียวก็ได้ค่ะ อันนี้พอดีพ่อบ้านชอบทานเผ็ด คุณแม่ก็เลยต้องใส่พริกแห้งลงไปด้วยอะค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะเอาประมาณนี้พอนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เม็ดพริกไทยนะคะ อันนี้จะช่วยในเพิ่มความเข้มข้นนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวจะฉุนมากเกินนะ แม่แบ่งออกไป ใช้ประมาณนี้พอนะคะ ใส่ลงไปค่ะ อันนี้ก็ตามด้วยกระเทียมค่ะ ขอช้อนให้แม่อันหนึ่ง เนี่ยใส่กระเทียมลงไปค่ะ อันนี้เราก็โขลกต่อเลยนะคะโขลกกระเทียมลงไปเลยนะคะ กระเทียมก็ไม่ต้องแหลกมากนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะใส่ ตัวนี้นะคะ ใส่ตัวนี้นะคะนี่ใส่พริกสดลงไปนะคะ พริกสดก็ไม่ต้องตำแหลกมากนะคะ ก็จะตำให้เข้ากันนะคะ เนี่ยค่ะตำให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเพิ่มความเข้มข้นลงไปอีกนะคะ ความเข้มข้นของคุณแม่ก็คือ เป็นตัวนี้นะคะนี่ตัวนี้ ก็จะใส่กะปิลงไปหน่อยนะคะ เพิ่มความเข้มข้น แล้วก็ จะตำให้เข้ากันเลยค่ะ ตำให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ อันนี้เราไม่ต้องตำละเอียดนะคะ ตำแค่พอแหลกพอค่ะ มันจะไม่เหมือนพวกแกงกะทิ ถ้าแกงกะทิเราก็จะใช้ เป็นแบบ พริกแกงที่ละเอียดนะคะ แต่สำหรับผัดกะเพราก็คือไม่ต้องแหลกค่ะ เอาแค่ พอประมาณไม่ต้องละเอียดนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการผัดเลยค่ะ ถึงขั้นตอนการผัดแล้วนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะใส่ น้ำมันพืชลงไปนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะวันนี้คุณแม่ใส่ อันนี้เยอะค่ะ ทั้งหมูสับทั้ง หมูยอเยอะ ก็ใช้ไฟกลางนะคะ ว่าให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำพริกลงไปนะคะ แล้วคุณแม่กำลังเตรียมน้ำพริกจะใส่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะผัดพริกแกงให้หอมๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ผัดลงไปแบบนี้นะคะ นี่ ก็ผัดให้พริกแกงหอมๆให้สุกอะค่ะ ก่อนที่จะใส่หมูลงไปนะคะ หมูสับกับ หมูยอที่เตรียมไว้นะคะ โอเค ใช้ได้แล้วค่ะ ก็จะทำการใส่ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้คุณแม่จะ ผัดหมูสับกับ น้ำพริกไปก่อนนะคะหมูยอเดี๋ยวใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าระหว่างนี้เราจะ ยีหมูสับให้ละเอียดนะคะ เพราะว่าถ้าใส่หมูยอลงไปก็คือจะเละอะค่ะ เพื่อไม่ให้พริกแกง ไหม้เดี๋ยวคุณแม่จะใส่น้ำล้างครกลงไปด้วยนะคะ นี่ค่ะแม่จะใส่น้ำล้างครกลงไปด้วย เราก็จะผัดหมูสับเนี่ยค่ะ ให้สุกนะคะ ให้สุก เนี่ย ผัดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เนี่ย พยายามยีไม่ให้หมูติดกันนะคะ เพราะว่าเวลาสุกน้ำผัดมันจะได้เข้าถึงหมูนะคะ พอหมูเริ่มสุกได้ที่นะคะ นี่ค่ะ คุณแม่ก็จะใส่หมูยอลงไปอีกนะคะ พอให้ดูน่ารับประทานค่ะ อันนี้ก็จะผัดให้เข้ากันเลยค่ะ นี่ค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ ลูกชายเริ่มสุกแล้วค่ะ มาถึงขั้นตอนนี้เดี๋ยวคุณแม่จะปรุงนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ค่อยๆปรุงนะคะ เดี๋ยวจะรสชาติเข้มข้นเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะเบาไฟนิดนึง เพราะว่าคุณแม่ใช้ไฟแรง อันนี้จะใส่ซอสฝาเขียวนะคะ ฝาเขียวคุณแม่จะใส่สัก 2 ช้อนนะ แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนะคะ นี่ค่ะ เพิ่มความเข้มข้น นี่ค่ะ อันนี้ก็คนให้เข้ากันนะคะ ก็เดี๋ยวคุณแม่จะตัดน้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะ น้ำตาลคุณแม่ก็คือจะใช้แทน ผงปรุงรสอย่างอื่นนะคะ ก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ จะทำการชิมนะคะ ชิม ทำการชิมก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาขึ้นเนาะว่ารสชาติโอเคยัง แม่ว่าจะ เพิ่มหวานอีกนิดนึงดีกว่า แล้วก็จะใส่ ซีอิ๊วหวานลงไปนะคะ แม่จะใส่ซีอิ๊วหวานนะเพิ่มสีสันนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ นี่ค่ะ เริ่มใช้ได้แล้วเราก็จะใส่ผักนะคะ นี่ค่ะ นี่ จะใส่พริกใหญ่นะคะ นี่ใส่พริกใหญ่ลงไปเนาะ ใส่ผักให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยใบกะเพราค่ะ นี่ค่ะ ผัดกะเพราต้องใส่ใบกะเพราคุณแม่ชอบใส่เยอะๆนะคะ ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ สีสันความน่ารับประทานมาแล้วค่ะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ไปจัดการเนาะ ค่ะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะทุกคน วันนี้คุณแม่จัดเต็มค่ะ จานใหญ่ ๆ นะคะ นี่ค่ะ น่ารับประทานมากเลยนะคะ นี่ค่ะ สนใจทำตามได้เลยนะคะ ผัดกะเพราบวกหมูยอค่ะ รสชาติ โอ้ อร่อยค่ะ เติมข้าวอีกแน่นอนนะคะ วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ